ที่นี่คือจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคอีสานที่ยังคงมีธรรมชาติที่สมบูรณ์และก็สวยงาม มีถนนหนทางที่สวยงาม เวลาขับรถเดินทางไปเนี่ยก็จะได้สัมผัสกับกลิ่นอายของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ มีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามและก็สืบสานกันมาอย่างยาวนาน ส่วนแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆก็สวยงามครับ เวลามาเที่ยวเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวละครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางมากันที่จังหวัดเลยครับ และการเดินทางขับรถมาที่จังหวัดเลย บอกได้เลยครับว่าไม่ยาก นี่ครับไปไปเชียงคานไปทางไหนครับ
กลับเลยครับ
ต้องเลี้ยวกลับ
เออ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะ คือผมขับรถมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วคิดว่าอีกสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะถึงเชียงคานจังหวัดเลย ใช่แล้วล่ะครับ หลังจากที่ขับรถมาจนถึงสระบุรีแล้วเนี่ย เส้นทางที่ผมเลือกใช้ต่อไปก็จะเป็นเส้นสระบุรีหล่มสักครับ คือเส้นทางเนี้ยง่ายๆเลยมันก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันกับไปเขาค้อเพชรบูรณ์นั่นแหละครับ แล้วพอถึงแยกเขาค้อเนี่ยผมก็จะขับตรงขึ้นภูไปเลยนะครับ เข้าเขตจังหวัดเลย ผ่านด่านซ้าย ทะลุท่าลี่ แล้วก็จะไปถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งนั่นก็คือเชียงคานนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนว่าที่ด่านซ้ายเนี่ยเขากำลังจะมีงานเทศกาลผีตาโขนกันนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะแวะเที่ยวที่ด่านซ้ายก่อน แล้วค่อยออกเดินทางใหม่ตอนช่วงสายๆครับ ผมมาถึงที่ด่านซ้ายเวลาตีสี่กว่าๆครับ แล้วก็มานอนพักอยู่ในปั๊มปตท.ด่านซ้าย เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวหลายๆคน ซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าที่นี่คือจุดรวมพลของนักเดินทาง โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก็ได้ครับ และถ้าพูดถึงปั๊มน้ำมัน ทุกๆ ครั้งที่ผมเติมน้ำมัน ผมก็แอบคิดสงสัยไม่ได้นะครับ ว่าทำไมคนไทยเราต้องใช้น้ำมันแพงกันด้วย ทั้งๆที่ประเทศของเรามีทั้งทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันดิบ และก็โรงกลั่นน้ำมันใช้เองได้ภายในประเทศ ขณะที่ผมนั่งจิบกาแฟยามเช้าอยู่ หัวของผมมันก็คิดจินตนาการไปเรื่อยครับ ว่าแต่ผมเป็นผู้มีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมจะสั่งหยุดการผลิตน้ำมันภายในประเทศทันที ในเมื่อผลิตใช้เองแล้วมันแพงขนาดนี้ ก็ไม่ต้องไปผลิตมันครับ ผมจะไปสั่งซื้อน้ำมันจากบรูไนมาใช้แทน แล้วให้เขาขนส่งน้ำมันมาให้เราใช้โดยทางเรือครับ ซึ่งราคาน้ำมันของบรูไนในปัจจุบัน ผมจะยกตัวอย่างแค่ดีเซลอย่างเดียวก็แล้วกันเนาะ ก็จะอยู่ที่ลิตรละประมาณ แปด บาทครับ และพอมาถึงบ้านเรา ผมก็จะนำมาบวกค่าภาษี ค่าแวต กองทุน ค่าขนส่งต่างๆ ให้มันรวมอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทครับ บวกกับต้นทุน แปด บาทที่ซื้อน้ำมันมา เท่ากับผมจะขายน้ำมันให้กับคนไทยใช้ในราคาลิตรละ ยี่สิบห้า บาทครับ ซึ่งเรทนี้ผมคิดว่าน่าจะ happy กันทั้งสองฝ่ายนะครับ รัฐบาลก็ได้เงินภาษีไปพัฒนาประเทศ และที่สำคัญคนไทยเราได้ใช้น้ำมันถูกลงนั่นเองครับ แต่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อฝันของผมไปเท่านั้นแหละครับ มันคงจะไม่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน ส่วนบริเวณตลาดเทศบาลด่านซ้ายตอนเช้าๆก็คึกคักเลยทีเดียวครับ มีของมาขายเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หรือว่าจะเป็นพวกผักนะครับ ที่ผมคิดว่าชาวบ้านแถวนี้เขาน่าจะไปหามาขายกัน ก็คือปูผ้าแล้วก็วางขายกับพื้นไปแบบนี้เลยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ แล้วก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งด้วยแหละครับ ส่วนบริเวณหน้าเทศบาลก็จะมีรถแห่หน้ากากผีตาโขนครับ ซึ่งก็ได้ทำเตรียมไว้พร้อมใช้สำหรับการละเล่นเทศกาลผีตาโขนในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่มาวันนี้เหมือนกับผม ก็จะได้เข้าร่วมพิธีใส่บาตรพระกับชาวบ้าน แล้วก็เหล่าบรรดาผีตาโขนสาวแบบนี้เลยครับ โดยหลังจากที่เสร็จพิธีใส่บาตรพระแล้ว เราก็สามารถขอไปถ่ายรูปกับพวกเธอเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ครับ โดยในฐานะเจ้าบ้าน ไม่ว่าคนจะขอถ่ายรูปกับพวกเธอเยอะขนาดไหน พวกเธอก็ยินดีและก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับ ผมเดินทางออกมาจากด่านซ้าย แล้วก็ตัดไปทางอำเภอท่าลี่ครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเชียงคาน โดยถนนเส้นนี้ก็สวยเลยทีเดียวครับ ขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลา และก็มีจุดชมวิวด้วยล่ะครับ ทุกๆ ครั้งที่ถึงจุดชมวิว ผมก็มักจะจอดรถลงไปบันทึกภาพอยู่เสมอ ก็เพราะว่าภาพทิวเขาที่มีทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ คนภาคกลางอย่างผมไม่มีโอกาสได้เห็นบ่อยๆหรอกครับ และนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ผมชอบออกเดินทาง ส่วนภาพที่อยู่ตรงหน้า มันก็ได้ช่วยฮีลใจผมได้มากเลยทีเดียวล่ะครับ พูดกันถึงจุดชมวิว ที่เชียงคานก็มีจุดชมวิวสวยๆด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ เรียกกันว่าสกายวอล์กเชียงคาน เดี๋ยวผมจะไปแวะเที่ยวที่สกายวอล์กเชียงคานก่อน แล้วค่อยไปเช็คอินห้องพักที่บริเวณถนนคนเดินเชียงคาน ตามเวลาที่ได้นัดหมายกันไว้ ซึ่งนั่นก็คือบ่ายสองนั่นเองครับ มาถึงแล้วก็ต้องจอดรถของเราไว้ที่ลานจอดรถครับ ซึ่งสกายวอล์กจะอยู่ทางด้านบนภูเขา แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องเดินขึ้นไป เพราะว่าที่นี่เขาก็มีรถรับส่งไว้คอยบริการเราอยู่ครับ โดยสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปต่อคิวซื้อตั๋วมาก่อนครับ ค่าตั๋วจะอยู่ที่คนละหกสิบบาท จากนั้นก็ไปขึ้นรถครับ และรถก็จะพาเราขับขึ้นไปเที่ยวที่สกายวอล์กนั่นเองแหละครับ ขึ้นมาถึงแล้วก็เดินต่อไปอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ ก็จะถึงสกายวอล์กแล้วล่ะครับ ซึ่งบริเวณสกายวอล์กนี้ก็จะมีพระพุทธรูปให้เราเข้าไปกราบสักการะได้ด้วยล่ะครับ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้าสกายวอล์กนี้มีชื่อว่าพระใหญ่ภูคกงิ้วครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร สูงกว่า สิบเก้า เมตร และก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของแลนด์มาร์คแห่งนี้ด้วยล่ะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ ส่วนใครที่จะเดินเข้าไปในสกายวอล์กก็ต้องไปหาถุงเท้ามาใส่กันก่อนครับ อยู่ในถังสีแดงทางด้านหน้า วิธีใส่ง่ายๆครับ ก็คือสวมครอบรองเท้าของเราไปเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็สามารถเดินเข้าไปในสกายวอล์กได้เลยเลยครับ ซึ่งสกายวอล์กแห่งนี้มีความสูงจากระดับแม่น้ำโขงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรครับ หรือจะเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้น ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองกลัวความสูงก็ไม่ควรเดินเข้ามานะครับ
Okay.
ส่วนอีกฝั่งฟากของแม่น้ำโขงก็จะเป็นประเทศลาวครับ ซึ่งจากบนสกายวอล์กนี้เราก็จะสามารถเห็นวิวของแม่น้ำโขงที่กั้นกลางระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศลาว และมันก็เป็นภาพที่สวยงามมากๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงคานก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ที่จะแวะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ มาดูวิวทิวทัศน์สวยๆกับที่นี่ครับสกายวอล์กเชียงคานครับ ผมเดินทางออกมาจากสกายวอล์กเชียงคานเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเช็คอินกับทางห้องพักที่ได้จองไว้ โดยการเปิด จี พี เอส นำทางไปครับ ซึ่งการเปิด จี พี เอส นำทางไปครั้งนี้ คุณผู้ชมอย่าหาทำเหมือนกับผมนะครับ ก็คือตอนที่ผมพิมพ์ค้นหาเส้นทางเนี่ย ผมพิมพ์ไปแค่คำว่าเชียงคานครับ มันก็เลยพาผมขับเข้าไปในหมู่บ้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งทะลุออกหลังหมู่บ้านแล้วก็ไปโผล่สิ้นสุดตรงเส้นทางไปเปลี่ยวตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละครับซึ่งถ้าดูจาก จี พี เอส มันก็จะขึ้นว่าสิ้นสุดเส้นทางแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาให้เราเดินทางต่อไปแบบนี้ครับ นี่ มันให้เข้ามาลึก อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ใครมีประสบการณ์แบบนี้ <laughs> เล่ามาสู่กันฟังบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมเจอ ชาวบ้านแถวนี้เขาผ่านมาแล้ว เขาบอกว่าให้ตั้ง จี พี เอส ใหม่ไปที่โรงพยาบาลเชียงคาน เดี๋ยวผมลอง ถามอีกที ครับ นี่ครับไปไปเชียงคานไปทางไหนครับ
กลับเลยครับ
ต้องเลี้ยวกลับ
เออไปทางดำอ่ะ
ไปเลยทางดำไปเลย แล้วมันจะมีแยก
โค้งขึ้นขึ้นไปทางดำเลย
เออขอบคุณครับ
เดินตรงๆเลย
ขอบคุณครับ หลงเลยตาม จี พี เอส สรุปผมก็ต้องเลี้ยวกลับนะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านเขาบอกไว้นั่นแหละครับ สุดท้ายผมก็มาถึงที่พักจนได้ครับ ที่พักของผมมีชื่อว่าไทยมณีครับ ซึ่งก็อยู่บริเวณเดียวกันกับถนนคนเดินเชียงคานนั่นแหละครับ โดยห้องพักที่ผมจองไว้ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับ ซึ่งก็ค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ของผมนะครับ เพียงแค่เรียบง่ายนอนสบายก็พอแล้วครับ
Okay.
ออกมาจากห้องพักถัดไปทางด้านหลังก็จะเป็นส่วนของระเบียงครับ ซึ่งบริเวณนี้เราก็สามารถมานั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็ย่อมได้เลยครับ
นี่บรรยากาศ ถนนคนเดินเชียงคานยามเย็น เจอคุณลุงใจดีให้ยืมจักรยาน ไปปั่นจักรยานกัน
การที่ผมได้กลับมาปั่นจักรยานอีกในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนั้น มันทำให้ผมคิดถึงตอนที่ยังเป็นเด็กๆครับ ตอนที่ผมปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนๆ ตอนนั้นมันมีความสุขและก็สนุกมากๆเลยแหละครับ ถึงแม้ว่าผมจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยครับ ที่ได้กลับไปคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้น ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่นี่ที่ทำให้ผมคิดถึงเรื่องราวดีๆแบบนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พูดถึงบรรยากาศดีๆของเชียงคานยามเย็น ก็ต้องบริเวณหลังที่พักติดริมแม่น้ำโขงนี่แหละครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเชียงคานเลยครับ ที่นักท่องเที่ยวนิยมจะมาเดินเล่น แล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน และที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือถนนคนเดินเชียงคานครับ ซึ่งที่นี่เองก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่พากันมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ คนจะเยอะมากๆ และของกินก็เยอะมากๆด้วยล่ะครับ สำหรับตัวผมการที่ได้ออกมาซื้อของกิน เดินกินไปเรื่อยมองดูผู้คนไปเรื่อยแบบนี้ เกิดขึ้นไม่ได้ง่ายครับ เนื่องจากนิสัยส่วนตัวที่ไม่ค่อยชอบไปสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านมากนัก แต่การที่ได้มาเดินที่นี่กลับทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลินกับผู้คนและก็ของที่มีมาขายอยู่ที่นี่มากๆเลยล่ะครับ และนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ผมยอมขับรถมาหลายร้อยกิโลเพื่อที่จะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนั่นเองครับ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงตอนเช้าๆกับกาแฟร้อนๆ มันก็ช่างเป็นอะไรที่เข้ากันดีมากๆครับ โดยกิจกรรมตอนเช้าๆของที่นี่ก็จะมีการใส่บาตรพระด้วยนะครับ ใส่บาตรพระเสร็จก็เดินไปหาอะไรรองท้องครับ และนี่ก็คือมื้อเช้าของผม โจ๊กหมูใส่ไข่ อิ่มแล้วผมก็ขึ้นมานั่งซึมซับบรรยากาศดีๆของที่นี่เก็บไว้ให้ได้มากที่สุดครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไปใช้ชีวิตวนลูปเดิมๆของผมต่อไปนั่นเองครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ